สวัสดีครับ ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ยได้ยินเสียงแล้วฝากกดหนึ่งด้วยนะครับฝากกดหนึ่งกันด้วย พอดีวนมาเจอครับไม่รู้เขาทำอะไรกัน ดูเก้ๆกังๆครับ สวัสดีครับคุณก้าวแสงเงินครับ ทุกท่านกำลังรับชมไลฟ์สดนะครับจาก ลุงเชาวฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอ เดิมบางนางบวชครับยินดีให้คำปรึกษาครับนะฮะในการเลี้ยงวัวเนื้อนะฮะเพราะเราเลี้ยงวัวเนื้อมาห้าสิบกว่าปีครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับ วันนี้พอดีตั้ม ขับรถเข้ามาหลงเข้ามาครับ มาเจอไม่รู้ว่าทำอะไรกัน เป็นหมู่คณะใหญ่มากครับ นะฮะได้ยินเสียงกันไหมครับได้ยินเสียงฝากกดเลขหนึ่งกันด้วยนะครับ ส่วนสัญญาณไม่ต้องพูดถึงครับอาจจะไม่ค่อยชัดฮะ <laughs> อยู่ในดงในป่าครับนะฮะหลงทางเข้ามาครับ ถ้าได้ยินเสียงแล้วฝากกดเลขหนึ่งกันด้วยนะครับ เป็นไงบ้างได้ยินกันไหมครับเสียงชัดไหมครับ เอ๊ะหรือ ไม่ได้ยินเสียง มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง พี่น้อง โอ้ อากาศดีๆเดี๋ยวก็ หา ตำน้ำลำไยซะบอ ภาพและเสียงคมชัดจัดไป ขอบคุณมากครับคุณดีทีบามันแลนด์ครับ เดี๋ยวต้องพาส่อง อยู่ระยะไกลหน่อยนะ ไม่รู้เขาทำอะไรกันอืม ได้ยินเสียงไหม โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เป็นไงฮะเป็นไงครับ โอ้อ๋อดูเป็นไงคนละมิติกันเลยไหม เออคนละมิติกันเลยไหม เออ เนี่ย บรรดาดาราที่ เตรียม stand-in ก็เตรียมความพร้อมกัน นี่ที่พักผ่อนหย่อนใจของบรรดาเอ่อนักแสดงนะครับนะฮะ จะเป็นผิวเข้มแดงจะเป็นผิวเอ่อขาวจั๊วนะครับยังหยวกกล้วยนะฮะหรือเป็นผิวสีแทนก็ตามนะฮะก็ วันนี้ดาราเอ่อค่ายสังกัดลุงเชาวฟาร์มมาครบครันกันเลย ผู้กำกับก็สั่งคัดคิวเข้านะครับ นะฮะทีมงาน stage ก็พร้อมนะฮะ sound เซอร์ก็จะได้ยินเสียงค่อนข้างจะ นี่ฮะ ชัดเจน ก็ต้องขอบคุณ location แบบนี้นะฮะที่เอ่อทางทีมงานลุงเชาวฟาร์มเป็นคนเอ่อจัดหานะครับ location แต่ก็ไม่รู้ว่า ออกมาสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะ นี่ตั้มอยู่ห่างจากตรงจุดที่เขากำลัง เอ่อ คืออะไรถ่ายทำกันอยู่ก็ประมาณสัก ห้าสิบเมตรได้มั้ง นั่นนะ โอ้ ชุดนี้จะเป็นถ้าดูไม่เสร็จถ้าตามตามผิดนะชุดนี้ น่าจะเป็นชุด baby นะไซส์ประมาณสัก เอ่อขวบหนึ่งเนี่ยชุดนี้นะ อายุมากสุดน่าจะประมาณขวบนิดๆดูเห็นไหมเขามีการเซตมีการเตรียมมา สอนด้วยเห็นไหมเนี่ยข้างๆนี่เห็นไหม ดูมีการสอน มีการสอนนักแสดงด้วยนะ สอนบท test บทก่อนเข้าด้วยอ่า แล้วดูสูงไปหน่อย อืม ช่างกล้องนี่ก็น่าจะเป็น เอ่อเห็นได้ข่าวว่ามาจาก เอ่อบริษัท The Clouds นะครับนะฮะ ไม่รู้ใช่บก.บูลหรือเปล่า มาเองหรือเปล่าไม่รู้นะพอดีทีมงานเขาเยอะครับสังกัดนี้ ดู ดูซิไปหา location มา โอ้เนี่ยนข้างหลังนี่เขาเรียกเอ่อ วัดนะนี่วัดวัดอยู่นี่อยู่บนเขา นะครับวัดอยู่บนเขาส่วนทีมงานครับนะฮะก็ได้ได้บุญไปด้วยหรือเปล่า เออ เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้อยู่ดีก็เฮเฮขึ้นมาแล้วก็เงียบกันไป โอ้ ดูสูงพี่ สูงไปหน่อย ดูโอ้ production ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะทีมงานมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ทีมงานนี้ production นี้เท่าไหร่เนี่ย ขนมาเยอะขนาดนี้ โอ้ อือหือ และย่านั้นของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ อืม ครับ ผม ตั้มก็ไม่รู้นะว่าจะดีไซน์ออกมาเขาดีไซน์ออกมายังไงนะ เออมันเป็น มันเป็นเรื่องของ เอ่อทางบริษัทเดอะคาวเขานะครับที่ที่จะดีไซน์ผลผลงานนะฮะออกมาเนี่ยฮะเนี่ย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 โอ้โหมาเยอะมาเยอะโอ้โหมาเยอะ เห็นไหมโอ้โอ้ เป็นไง โอ้ เออเออดู และนักแสดงก็ให้ความร่วมมือดีเหลือเกินนะ เออ ดูไม่ดูไม่แค่อะไรไม่มี อากับกิริยาที่แบบว่าเบื่อกองถ่ายเลยนะ ดูชิลกันเหลือเกิน เออ นอนเคี้ยวเอื้องยืนเคี้ยวเอื้องกัน อืมดูสินะ เออมีอ่ะมี หรือมีฉากบู๊ด้วยเนี่ยเห็นมีลำกระบี่กันด้วยเออ ในมือน่าจะเรียกว่าโชติ๊กนะ โชติ๊กก็คือที่เกาวนจริงถ้าบ้านเราเอ่อใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะมีไม้ไผ่นะครับทำได้นะใช้ไม้ไผ่ทำได้ แถวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีป่าละมีแต่วัดกับเอ่อแปลงไร่ เอ่อไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังแล้วก็นู่นโหดูเขาไปจ้างนั่นมานะนะ ไปจ้าง production นั่นมานะนะ นั่นน่ะ โอ้ มีอีกอะไรนะนักแสดงรออีกชุดหนึ่งเหรอนะ รออยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้ นี่เขาจะเอาเอาเอาวิวแบบไหนกันเนี่ย ปล่อยออกมาแบบโอ้โหเต็มสุ่มกันนะ โอ้ นักแสดงมารออยู่อีกโอ้ชุดใหญ่เลย โอ้ย ไม่รู้ว่าจะออกเดือนไหนด้วยนะเนี่ย เออ ดูดู อือหือ ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนี่ก็มองดูยากเหมือนกันนะมันไกล เออ ดูแต่อีตัวที่มันนอนอยู่นี่มันก็ ค่อนข้างจะ ออกแนวแบบว่าเหมือนเก็บแรงโชว์ออฟนะโอ้ดูยืนดูท่ายืน ดูยืนดูดูดูยืนยืนยืน โอ้โห อยากเข้าไปใกล้นะแต่พอดีเราเป็นคนนอกครับก็เลยได้แค่แอบดูเขาเฉยๆเขาไม่ได้จ้างเราก็มาเนี่ยไม่ได้อยู่ในทีมงานเขา เนี่ยต้องมาแอบอย่างนี้แหละ โอ้ดูนะนะ โอ้ดูดูโอ้ดูท่าทาง ภูมิกับสั่งโอ้เป็นไง โอ้โห อืม โอ้ อืมโอ้ โอ้ เออดูดินั่น โอ้โห นะ อ่าพามาแบบว่า เก็บ แค่อะไร มาเก็บเอ่อเก็บภาพเก็บรูป ว่าทีมงานเขาทำอะไรกันอยู่นะ เราก็วิวนหาเลยทั้งฟาร์มว่าอยู่ไหนกัน ดูทีเนี้ยมาอยู่ตรงแถวนี้กัน โอ้โห เออ แม่ดูต่างคนก็ต่างคนดูแลเด็กเด็กของตัวเองดูทีเนี้ย นะ เขาเรียกเขามีเขาเรียกมีลูกรักของเขาอยู่เนี่ยมีลูกรักของเขาอยู่ เนี่ย แต่ละคนก็มีลูกรักของเขาอยู่เนี่ยนะ เออมีลูกรักของเขาอยู่ เขาก็จะแบบว่าดูแลเป็นพิเศษเนี่ยดูนี่ดูดู เนี่ยรอรอรอเดี๋ยวรอรอรอเขาซีนรอเขาซีน เขาซีนคือรอเขากล้องอะนะนะดูนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะดูเห็นไหม เออโอ้แต่ละตัวนี่ก็ออกแนวแบบว่า สะอาดขาวโจ๊ะอยู่เหมือนกันนะ เออ ทำเขาเสียงอะไรกันนะ โอ้ดูไปเนี่ย ชุดนี้ก็น่าจะไปเดินสายทั่วประเทศนะครับ นะฮะเป็นชุดเล็กๆไป กับเอ่อฟาร์มเล็กๆอย่างเจ้าฟาร์มนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะ อ่ะโอเค คง เดี๋ยวเขาน่าจะเดินมาไล่ตามแล้วล่ะเดี๋ยวต้อง รีบขับรถหนีเขาก่อนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะยังไงก็โทรคุยกันได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับที่ลุงเชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวโดนเขาจับเลยต้องรีบหนีก่อนสวัสดีครับ